นายพรไปว่า
มี
ปัญหาคือการงานการเงิน
ค่ะ
อย่างอื่นมีอะไรเปล่า
คะ
อย่างอื่นมีปัญหาอะไรเปล่า
ไม่มีค่ะ
ไม่มีท่านเทวดามีแท้งหนึ่งคนอยู่หรือเปล่า
หนึ่งคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ยังอยู่ด้วยกันแหละ
ยังอยู่ ทำให้การงานการเงินติดขัดจะให้อยู่หรือจะให้ไปเกิด
ให้ไปเกิดค่ะ
ให้ไปเกิดเลย
หนึ่งคนน่ะท่านเอ๋ย
ใช่แล้ว
15 วันเลยนั่นแหละ
15 วันพร้อมเมื่อไหร่
พร้อมตอนนี้
บวชอยู่แล้วพร้อมเลยตามนี้
ชายหรือหญิงกันเล่าเอ๋ย
ไม่รู้ค่ะ
ชายหรือหญิงพอจำได้ไหม
ไม่ได้
ไม่รู้เลย
ค่ะ
ค่ะหลวงตา
เป็นหญิง
เป็นไงค่ะ
ชื่อ
ชื่อกุลสตรีค่ะ
กุลสตรีกุลสตรี
จ้า
กินอะไร
กินได้ค่ะกินโจ๊กกินข้าวต้มค่ะ
โอเคโจ๊กข้าวต้ม
ค่ะข้าวไข่เจียวก็ได้นะคะหลวงตา
โอเค เรียบร้อยเสื้อผ้า
เสื้อผ้าชุดเด็กนักเรียนค่ะ
นักเรียนหญิง1ชุด5 ขวบ7 ขวบ
จ้า
อ้าวตามด้วยสัตว์
ไปจ้านะคะหลวงตา
จ้า
ไปกบสัก3 ตัวพอแล้วค่ะ
กบ3 ตัว
จ้า
สังฆทาน1 ชุด
ได้ค่ะ
โอเค
ขอช็อกโกแลตหน่อยนะคะ
ขออะไร
ขอช็อกโกแลตค่ะ
ได้ป่ะช็อกโกแลตได้จัดให้1
ได้ค่ะได้
แพ็ค
จ้า
ตามนี้
ค่ะ
ค่ะหลวงตา
ไปได้บ๊ายบาย
จ้าหลวงตา
โชคดี
นะคะ
จ้าเรียบร้อยขอบคุณท่านเทวดาเดินทางมาถึงวาระสุดท้ายแล้ว ได้ช่วยเหลือมนุษย์วิญญาณสรรพสัตว์ภิกษุสงฆ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณท่านเทวดาน้อยใหญ่เทวดาผู้มีเมตตามีฤทธิ์มีเดชขอทุกพระองค์ทรงพระเจริญ
ถึงการแล้วท่านเอ๋ยจากลาเลยก่อนนะถึงการต้องกล่าวจากลาไปก่อนนะท่านแล ไปก่อนนะท่านเอ๋ยไปเลยไม่ไปรับเดี๋ยวก็กลับมาอีกนั่นแล
สาธุเทวดาจงเจริญเทวดาน้อยใหญ่จงเจริญ เรียบร้อย อ่ะออมสินอันนี้เป็นค่าอาหารของ พระเขาถวายมา
อ๋อแม่นิดมาแล้วค่ะบอกให้แม่
อันนี้มันนี่เดี๋ยว มีปัญหาอะไรเจ้าเธอ
อ๋อไม่มีค่ะ เอาปัจจัยมาถวาย
ของใครอ่ะ
เมื่อวานแฟนลูกกลับบ้านเขาเอาข้าวสารไปค่ะ